สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะเป็นคลิปที่สามทางช่องมาดามคำนวณ Channel โอ้ถ้ามาดามคำนวณสองพ่อแม่พี่น้อง สายขยันไปลาวสามัคคีกัน มีทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ ผู้ใดเป็นแฟนคลับลาวสามัคคีหมานบ่ค่ะหมานไหม เมื่อคืนเข้าไปสี่เซียนสามเซียนอยู่ได้หละพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปอยู่สามเซียนก็จะมีของดารามาดามเข้าตัวเน้นตัวเจาะ รอบแรกเลยลาวสามัคคีรอบแรก ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เนาะ แล้วก็ของชอเชษชัยก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะรอบที่สาม รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายจะเป็นลาว วี ไอ พี เข้าไปสี่หนึ่งหนึ่งสี่เข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะล็อกกิ๊กผ้ารวยก็เหมือนกัน เข้าไปรอบสุดท้ายหนึ่งสี่สี่หนึ่งเข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผตับจับตามองตามตัว เพราะว่าแต่ละคนนี่เข้ามาแล้วหลายงวดแล้วเด้ บ่ได้เบิ่งประวัติซื่อๆคันเบิ่งประวัตินี่วิ่นย้อนพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเขาคนละสองงวดติดสามงวดติดจังซี่ล่ะ แต่ละคนแต่ละท่าน แล้วก็เข้าสองรอบสามรอบ เมื่อคืนคุณป้าเป็นจังไดน้อเพิ่นว่าลาวสามัคคีสิไปนำไผดีน้อของมาดามหลุดจากมือแล้วว่าซั่น มาดามว่ามื้อมื้อนี้น่าจะไปอยู่ได้ป้าว่าซั่นว่าไปนำอยู่บ่ล่ะเมื่อคืนนี่ไปรอบแรกซะแหมเพิ่นว่าเอาแค่นี้ละมาดามเดี๋ยวสิไป ลาวสามัคคีว่าซั่นโทรมา หลังจากลาวพัฒนาออกแล้ว อ่ะมื้อนี้ไผสิตามของมาดามบาทนี่สองทุ่มครึ่งไม่มีลาวพัฒนาวันนี้มีแต่ลาวสามัคคีซ้ายกะยันไปลาวสามัคคีก่อนเลย ไม่ต้องรอจันทร์พุธศุกร์ มีทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการไม่มี holiday วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ไม่ holiday <laughs> มื้อนี้มื้อนี้บ่ต้องไปไสเฮายิ้มอย่างเดียวคือเก่าล่ะอ่ะไผสิตามของดารามาดามจัดไป มาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคีสามลาวสองกับสามสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสองสาม สองสี่ สามสี่สามห้า เบิ้ลจะเป็นสองสองสามสามสามตัวสามหางสามสองสี่สามสองสาม สามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สองสามสองสี่สามตัวเน้นสองหาง สามสองสี่สามสองสามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามไปต่อเป็นของชอเชษชัยถ้าผู้ใดเบิ่งทุกวันหูกันดีเนาะว่าเป็นจังใดเดินแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าใครดูทุกวันรู้กันดีว่าเดินยังไงเดินแบบไหนของลาวสามัคคีเดินดีสุดๆอ่าผู้ใดสิตามของช่อเชษชัยบัดนี้ ช่อเชษชัยให้มา รูด ลาวสามัคคีรูดสามลาวแปดกับเก้าสองตัวสี่หาง แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสอง เบิ้ลจะเป็นแปดแปดเก้าเก้าสามตัวสามหาง แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปดแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้ารูดที่เก้าเน้นไปที่แปดโอ้เน้นไปที่เก้าหนึ่งเก้าสองสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวแปดเก้า หนึ่งแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิกพารวยเนาะของล็อกกิกอะผ่าน เดินดีกันสุคนพ่อแม่พี่น้องประวัติดีมาสุคนอยู่ อ่ะไผสิตามของล็อกกิกพารวยวันนี้ตามต่อตามติดล็อกกิกพารวยให้มารูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเด้อค่ะเด้อ จะมีลาวสามัคคีธรรมดาแล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี รอบที่สองแล้วก็ลาว วี ไอ พี รอบที่สาม ผู้ใดสิไปรอบใดจิ้มรอบนั้นคันไปของผู้ใดให้ไปทั้งสามรอบแล้วพ่อแม่พี่น้องรับรองว่าบ่พลาดแน่นอน รับรองว่าไม่พลาดแน่นอนแล้วก็ไม่ขาดทุนเนาะ อ่ะไปต่อบานี้ล็อกกิ๊กพารวยให้มาเจ็ดกับเก้าตัววิ่งตัวรูดสองตัวสี่หางเจ็ดสองเจ็ดสาม เก้าสองเก้าสาม เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสามเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เจ็ดสอง เก้าสองสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดเก้าสองแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ ล็อกกิ๊กเออเป็นของน้องนับเงินเนาะค่ะเนาะ ล็อกกิ๊กผ่านไปแล้วเป็นของน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ ให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีห้ากับศูนย์สองตัวสี่หาง ห้าเก้า ห้าศูนย์สองเก้าสองสองเก้าหนึ่งเก้า ตัวเน้นตัวเจาะเน้นไปสองหางเน้นไปที่ ห้าเก้าห้าศูนย์แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ น้องน้ำเงินเนาะของน้องน้ำเงินนั่น เข่าตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมางวดก่อนเพิ่นเข่าสองรอบพุ่นเด้ เนาะ หมู่บ้านนี่เข่าแต่ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมามื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติดแคปหน้าจอแล้วไปต่อกราบขอบคุญขอบคุณ น้องน้ำเงินคนสวยรวยทรัพย์ที่ให้ตัวเลขหน้าทาง มาบางทางสองกราบขอบพระคุณเลยละเอาเลขที่มาบ่ไปซ้ำตัวนี้ เข้าแล้วหลุดบ่ พุ่นน่ะแตกกระจุยกระจายสามงวดติดติดเพียงคือมาหลุดเนาะบาดนี่ มื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติด เลขมีที่มาให้มารูดลาวสามัคคี ศูนย์กับสองสองตัว สองตัวสี่หาง ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองหนึ่งสองสอง เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหางศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองตัวเน้นเออศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองแล้วก็สองสองศูนย์แล้วก็ได้สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่ศูนย์ ศูนย์สองแล้วก็ สองหนึ่งสามตัวเน้นสองหางศูนย์สองหนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ได้อ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มอ้าวเซียนหนุ่มกะลุดตัวนี้เขาคักๆแล้วลุดจังไดเนาะบาดนี้ ของเซียนหนุ่มก็ได้ แฟนคลับเซียนหนุ่มต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พุ่นน่ะของเพิ่นสี่งวดติดพุ่นเด้มาฮอดสี่งวดหลุดซ้ำเดียวนี่ มาฮอดฮอดหางวดงวดนี่ไปใหม่เด้อสุเทียเพิ่นสิบงวดติดพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง เซียนหนุ่ม มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ตามต่อตามติดเซียนหนุ่มให้มารูด เซียนหนุ่มให้มารูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามลาวหกกับแปดสองตัวสี่หาง หกสามหกสี่ แปดสามแปดสี่เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดสามหกแปดสี่หกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่แปด รูดที่แปดเน้นไปที่แปดสามแปดสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหกแปดสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของลับนางฟ้าเนาะของลับนางฟ้ากระบไปตัวนี้เอ้าขอโทษขออภัย ของลับนางฟ้าเอ้ากราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ตามต่อคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเป็นแฟนคลับของผู้ใด มีหลุดแล้วก็มีเขามีเขาแล้วก็มีหลุดบ่ต้องห่วง เดี๋ยวก็เข้าเนาะค่ะเนาะ เคยตามของไผตามผู้นั้นแล้วเพิ่นเข้าคนละสองรอบสามรอบ บางก็มีโดนๆหลุดเทื่อนึงดอกเล่าสามัคคีเดินดีอยู่เนาะ อ่ะ เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสองสองตัวสี่หาง หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหก เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามหางหนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สองห้าสองหกสามตัวเน้นสองหางหนึ่งสองห้าหนึ่งสองโอ้เน้นหางเดียวเนาะสองสามตัวหนึ่งสองห้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณพ่อแม่พี่น้องของซ่องสุวรรณกบพาน มื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติดเนาะ สามงวดติดพุ่นได้ของรับนางฟ้าก็ได้พ่อแม่พี่น้อง แล้ว เข้าสองรอบพุ่นได้มื้อคืนวานนี้เนาะพุ่นน่ะ ของซ่องสุวรรณเป็นจังไดประวัติเบิ่งสักก่อนซั่น ลืมให้เบิ่งประวัติว่าหั่น ของซ่องสุวรรณเขาเขาสองงวดติดเนาะแล้วมันหลุด <coughs> ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยแล้ว หิวข้าวแล้ว <laughs> ข้าวบ่ทันได้เฮ็ดอยู่แนวกินยังบ่ ยังบ่ทันได้ทำอยู่ทำแต่งานอะใกล้สิจบแล้วอดเอามาดามเอ้ย ของซองสุวรรณให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามลาว หกกับแปดสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีหกแปด อ่ะ หกศูนย์ หกหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดศูนย์หกแปดหนึ่งหกหกแปด สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หกศูนย์แปดศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหกแปดศูนย์แคปหน้าจอแล้วไปต่อพรุ่งนี้นะคะวันนี้หมดแล้วค่ะอ่ะจังไดก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็เซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์เอาลาวสตาร์พะนะ ลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ